สวัสดีครับผม ตะวันพาเลาะขณะนี้อยู่บน ชั้น2หรือว่าชั้น1ใต้สถานี BTS ครับผมสี่แยกบางโพบริเวณสี่แยกบางโพครับผมด้านบนนี่ คือเป็นเส้นทางวิ่งของรถราง BTS ครับผม รถรางไฟฟ้า ใส่ระบบไฟฟ้าครับผมขับเคลื่อน ครับได้เอิ้นรถรางไฟฟ้า BTS ครับผมนี่ทางที่มองเห็นคนเดินมานี่คือเดินทางมาจาก ท่าน้ำบางโพหรือว่า ส่วนที่ลงจากสถานี BTS ด้านบนเนี่ยเมื่อกี้ครับมาจากทางบางไผ่บางอ้อบางพัดภาษีเจริญด้านบนแหละครับผม ลงจากชั้นบนแล้วก็ลงบันไดลงมาชั้นหนึ่งครับลงมาจากชั้นสองลงมาชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งลงที่ก็จะเดินออกไป เอาเหรียญมาหยอดตู้แล้วก็ ออกทางประตูเดินลงชั้นล่างหารถเมล์ครับผมนี่แหละครับบรรยากาศตอนนี้ขณะนี้เวลา 17:40 น.ครับผม บรรยากาศ 17:40 น.ของบริเวณสถานี รถไฟฟ้า BTS บางโพครับผมก่อนจะถึงเตาปูนอยู่ประมาณหนึ่งสถานีครับผมหนึ่งสถานี ครับนี่ ทางออกนะ ครับผม ด้านทิศตะวันออกนี่คือมุ่งหน้าไปสี่แยกเกียรติกายเมื่อกี้ครับผมถ้ามองทะลุลอดใต้ สะพานนี้ไปสะพานรถล่างครับผม นี่ เป็นทางออกที่จะเดินลงมาชั้นล่าง ครับผม ส่วนที่จะเดินบนขึ้นไปด้านบนนั้น ที่มีเดินขึ้นไปคือจะไปเดินไป ต่อรถไฟฟ้าที่จะไปสู่เตาปูนหรือว่าลง บางซื่อสถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานี MRT ใต้ดิน บางซื่อบริเวณบางซื่อครับผม ครับ นี่คือบรรยากาศ ของ ตอนแลงๆของวันพฤหัสครับพฤหัสที่13ครับผมเวลา 17:40 น.ครับผม ครับผมฝนก็เพิ่งหยุดตกหยุดลิ่นเมื่อกี้ผมก็เดินมาจากบริเวณ ว่าจะไปทางสี่แยกเกียรติกาย บ่ฮู้ว่าเขาเจ้า ประท้วงชุมนุม ทางการเมืองอยู่หั่นผมเลยถอยครับผมนั่นแหละได้นำคลิปเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงบริเวณ แยกเกียรติกายนำมาฝากท่านผู้ชม <coughs> เล็กๆน้อยๆครับผม ครับพอดีเดินผ่านแยก บางโพครับสถานี BTS ก็เลยนำบรรยากาศขึ้นมา บนสถานีเลยอยากนำบรรยากาศ ด้าน ด้านบนสถานี นำมา สู่ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผมบรรยากาศครับผมบรรยากาศฝนตกบ่แดดครับนี่แต่ตะเว้น สิรับปลายตึกลงด้าน รับ ลงขอบฟ้าแล้วครับผมนี่คือทางลงไปพื้นดินครับพื้นดินหมายถึงว่าพื้นถนน เดินทางฟุตบาท สู่ป้ายรถเมล์หรือว่าเดินทางไปท่าน้ำบางโพขึ้นเรือสมายบัส ครับผม นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ นี่ ประชาราษฎร์สาย2คือถนนด้านล่างครับผม ประชาราษฎร์สาย18คือซอย โรงพยาบาลบางโพตลาดบางโพเกสเวย์เอส แอดบางซื่อครับผมบริเวณห้างสรรพสินค้าบริเวณนี้ ครับผม นี่ แผนผังของ สถานีบางโพ ครับผม ผ่านนำ บรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมโดยคร่าวๆครับผม ครับนี่บรรยากาศเนี่ยฝนเพิ่งหยุดตก ตะวันเห็นบรรยากาศ นี่ครับมุมบรรยากาศด้านทางทิศตะวันตกนี่คือตึก สร้างใหม่ หลายปีแล้วครับ พำนักพักพิงของชาวต่างชาติเป็นโรงแรมนั่นแหละครับท่านผู้ชม ครับผมนี่คือบรรยากาศด้านล่างของ รถมุ่งหน้ามาจากจังหวัดนนท์จากวงสว่าง ครับผมจากเกียกกายว่าแม่นจะมุ่งหน้าเข้าสู่ ในเมืองหมายถึงว่าทางเกียกกายทาง บางกระบือครับผม นี่ครับมุมด้านสูง รถติดไฟแดงอยู่บริเวณแยกบางโพครับเนี่ย แยกบางโพ ครับ แยกบางโพ ครับ ส่วนเลน3เลนซ้ายมือคือมุ่งหน้าออกโค้งเขมาจากนี้ไปประมาณ500 เมตร ก็เลี้ยวซ้ายหน้าวัดสายทองลอดใต้สะพานพระราม6พระราม7สู่นนท์แล้ววนขวากับเขา วงสว่างเหมือนเดิมครับผม นี่คือบริเวณมุมสูงสูงแค่ 6-7 เมตรครับผม7 เมตรบนสะพาน BTS ครับผมสถานี BTS ตะวันเห็นก็เลยนำวิวบรรยากาศ นำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกัน จากเล็กๆน้อยๆครับผม คลิปบ่ยาวครับผมตอนแรกของวันพฤหัสที่13ครับผม นี่ติดไฟแดงด้านล่างครับผม แต่วันก่อนจะเดินทาง ผ่าน พ้นไปจากบริเวณแยกบางโพก็เลยนำบรรยากาศ สำหรับด้านหลังผมนั่นคือจะเป็นแยกเกียกกายครับผม แยกเกียกกาย ครับผม หมุนขวาไปเรื่อยๆครับหมุนขวาไปเรื่อยๆนี่ครับ ช่องทางที่จะเดินทางเข้าสู่ ท่าน้ำบางโพ สำหรับด้านขวาที่มาเมื่อกี้คือจากท่าน้ำบางโพจะมาขึ้น BTS เข้าสู่ชุมชนเมือง ครับผม ครับผม ครับ ที่นี่ตะวันก็จะเดินไปทางเกตเวย์ สักคราวหนึ่งนี่ทางลงสะพานลอย มุ่งหน้าไปทาง ตลาดเขมาครับผมแต่ว่าตะวันก็จะเดินไปทาง มุมด้านขวา สี่แยกบางโพแป๊บหนึ่งครับผม แยกบางโพ ครับ นี่คือด้านล่างของแยกไฟแดงใต้บางโพครับผมสถานีบางโพ ครับไปท่าน้ำบางโพก็ตรงไปนั่นแหละครับผม
ไอ้มาสู่มนุษย์3 วันเลยครับ พรุ่งนี้มา
ครับ สำหรับมุมนี่ก็ ถนนมาจากแยกเกียรติกายที่ผมเดินมาเมื่อกี้ครับไอ้ยอดเจดีย์เนี่ยอยู่บริเวณ หลังคาของรัฐสภาแห่งใหม่ครับผม นี่ฮะรถติดไฟแดงบริเวณแยกบางโพที่มุ่งหน้ามาจากเกียรติกายครับผม ครับ แยกบางโพ ครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ตะวันนำบรรยากาศด้านบนของ สถานี BTS บางโพ นำมาฝากท่านผู้ชมครับผมเล็กๆน้อยๆขอรอเคลียครับผมก่อนเดินทางกลับเพราะว่ามื้อนี้มาป่วนเปลี่ยนอยู่แถวแถวบางโพเขมา บางโพเกียรติกายครับผมสำหรับคลิปนี้ตะวันพาเลาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อำลาฟ้าจากครับผมสวัสดีครับ